สวัสดีครับกับ channel ของ Power ห้าหนึ่งเก้า ฮะวันนี้เรามาดู แกะกล่อง การ์ดจอที่มันไม่ใช่รุ่นใหม่หรอกเพราะว่าตอนนี้ <laughs> การ์ดจอนี้ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้ยราคามันพุ่งขึ้นกระฉูดมากๆนะฮะจนแบบว่า กลายเป็นของหายากไปซะแล้วเนื่องจากมีการขุดบิตคอยอะไรกันประมาณนั้นนั่นก็เลยทำให้ การ์ดจอบ้านเราก็อัพราคาขึ้นกันแบบเต็มที่เลย <laughs> วันนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะดูฮะชุดหนึ่งมันก็จริงๆตัวนี้ก็ไม่เก่านะไม่ใหม่ไม่เก่า ก็ถือว่า เรียกว่าเป็นเป็นเป็นรุ่นใหม่ก็ได้เอ้ายังรุ่นรุ่นใหม่อยู่แต่ปีหนึ่งปีเกือบปีประมาณนั้นอ่ะลองดูตัวนี้เดี๋ยวมาดูรุ่นกันข้างในแล้วกันผมก็จำชื่อมันไม่ได้หมดนะมาดูที่หน้าก็พอดีฮะทางร้านเขาก็ให้ ถ่ายวีดีโอด้วยในการเปิดกล่องนะฮะเพราะว่ามัน แกะบอกแล้วมันเป็นของค่อนข้างหายากนะฮะพวกซีลพวกอะไรก็เขาบอกว่าให้ต้องดูแบบไม่ไม่ให้ชำรุดเลยนะฮะเขาก็แพ็คมาค่อนข้างดีนะ ผมก็ ลูกแกะ ใหม่ คือแบบว่าไม่อยากไม่ว่าที่แต่ว่าตอนนี้คือผมมีตัวการเป็นทีหนึ่งห้าศูนย์ T I O C ฮะก็ดูได้เหมือนไม่ใช่อยู่ที่โอเคที่มาอย่างนี้ฮะ เป็นชื่อเป็นไอสามหกศูนย์สามสามสามสองสอง T O C L H R คือรู้กันว่าเขาลดกำลังการปิดคอยงานเลยที่ไม่ได้ที่ผมไม่ได้มาทำผมไม่ได้เก็บด้วยนะ ก็ดูที่เป็นร้านห้องน้ำนี้ก็มันมันไม่ใช่ความที่เขาเป็นคนเป็นจากคนที่เขาเป็นของมันแต่เขาเป็นของใหม่ถูกไหมไม่รู้ใหม่ไม่รู้ แต่มันมันก็ใหม่มันก็ใหม่เลย เป็นที่รู้กันนะฮะสัญลักษณ์
คนเยี่ยมมาก
แอล เอช อาร์ ก็ เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin อ่าแต่ประกัน ซินเน็กอยู่แล้วไม่มีปัญหาแบบนี้นะฮะเห็นไหมเขาติด แอล เอช อาร์ ชัดเจนเลย สามศูนย์หกศูนย์
ว้าว
โอ ซี Edition นะฮะกล่อง ตัวนี้ เขารับประกันสามปีนะตัวนี้เป็นสองพัดลมนะฮะเพราะว่าเคสผมมันสั้นถ้าผมใส่ ตัวแบบ ตัวสามพัดลมไม่ได้มันยาวเกินไป
แกะออกมาเป็นเลย
บี เอ card
โอ้ว้าวมีนี่ด้วย
อ่า อย่าพึ่งพออย่าพึ่งอย่าพึ่งยุ่ง
จะดู
อ่า
อืม
แล้วก็ซีลมาค่อนข้างที่จะดีเลยอันนี้ เอ็ม เอส ไอ มี
มี
อะไรบ้าง กลายเป็นอ่าทำเอกสารได้ดีนะผมว่ามันมี ไกด์ กราฟิกต่างๆแล้วก็มี reward นะฮะ reward โปรแกรม
ชอบเอาของไปเล่น
user
แอบ
ไม่มีอะไรละข้างในทำซองมาสวยอยู่
ของเล่น
สวยดีเลย
แอบของเล่น
รู้สึกว่าตัวจอผมมันจะมีอยู่สองจอแต่อันนั้นจะเป็น ดี วี ตัวเก่าอยู่ มันไม่น่าจะเสียบได้ พอไม่ยกไม่ อ่ะ วางไว้วางไว้อ่ะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับ เอ็ม เอส ไอ ก็ระบบระบายความร้อนเขาก็เป็น cooling เลยฮะเป็นท่อท่อความเย็นแบบนี้อันนี้ก็ต้องจ่ายไฟด้วยนะฮะจ่ายไฟแปดพินนะฮะ อันนี้ยังปิดสล็อตดูอ่าดูแล้วก็เป็นของใหม่แน่นอนสล็อตอะไรก็ยังปิดติดแน่นหมดเลย
นี่
โอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะฮะ ใส่เข้าไปใน คอมพิวเตอร์อยู่แล้วเดี๋ยวจะมา test กันด้วยระหว่างตัวเก่าของผมที่เป็น เอ่อ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะว่าตัวนี้พอเปลี่ยนไปแล้วมันจะอัปเกรดได้ แรงขึ้นมากขนาดไหนนะฮะ สำหรับ งานทั่วไปเพราะปกติผมก็จะเอามาใช้แบบทั้งเล่นเกมแล้วก็งานตัดต่อแหละ
ว้าว
ไม่มีปัญหานะฮะคิดว่า ตัว เอ็ม เอส ไอ น่าจะ ตอบโจทย์นะฮะทุกอย่างโอเคนะเดี๋ยวเราเข้าประกอบเข้าไปในคอมกัน
ไง
มาเปลี่ยนกันเลยฮะ ตัวเคสผมมัน เป็นกระจกนะด้านหนึ่ง เดี๋ยวก็มีแรมมาเพิ่มอีกสิบหกกิกนี่กะว่าอัปเกรดแบบ ยาวๆไปใช้แบบยาวๆ
นี่ไฟดูดได้ไหม
เดินเดินไปเดินมานะหรือเหยียบกระจกของ
กระจกเหรอ
อ่ะ ตัวนี้มันต้องมีไฟจ่ายนี่
เปิดไฟดู
จริงๆฮาร์ดที่ผมมีอยู่สามลูกมันก็เลยมาเกะกะกันนิดนึงโห นี่ไม่ได้ทำความสะอาดนานมันข้างในฝุ่นพอสมควรเลยนะ ฝุ่นเยอะได้พอได้เลยนะ เดี๋ยว
พอได้ที่ไหนหุ้ยฝุ่นเยอะขนาดนั้น
คุณก่อน ถ้าใครสนใจจะซื้อต่อชุดนี้เป็นแบบนี้นะฮะมี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีตัวพอร์ตรุ่นเก่าด้วย ใครสนใจจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยสบาย ผมเล่นได้ทุกเกมอะเล่นได้ทุกเกมนะฮะที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้หมดโหลดมาเท่าไหร่ก็เล่นได้ทุกเกม นะฮะ
อะไรเหรอ
จัดไปฮะราคา
คืออะไรอ่ะ
ห้าพัน บาทนะขายไปเลยครับ ห้าพัน ถูกๆนะฮะถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันตัวนี้นะฮะ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti OC นะฮะตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมแต่ประกันหน้าน่าจะเลยแล้วล่ะน่าจะกันเลยแล้วเพราะใช้มาค่อนข้างจะนานละ โอเค
โอ้ย
อ่ะมาดูกับความยาวกัน
เออ
มันก็ยาวกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ นะฮะยาวกว่ากันพอสมควรเพราะว่า
แขนยาว
ช่วงพัดลมมันจะใหญ่กว่านะฮะตัว เอ็ม เอส ไอ มันจะใหญ่กว่า ตัว ASUS พอสมควรนะ ลองดู โอเคตรงนี้ครับมีไฟจ่ายอยู่นะ เดี๋ยวก่อนไม่นะ โอเคไปเลย ซึ่งผมจะอยู่เป็นร้อยเก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดก็พอได้สิบคอสิบสองก็ถือว่ายังไม่ถูกมากเลยนะการเล่นเกมมันก็ดีดีก็ไปต่อไปไปต่อ ไปก่อน เดี๋ยวผมไปดูอันนี้ว่ามัน ไม่ไม่ตรงกับตัวที่อยู่อันนี้ก็แปดที่ ก็เราเริ่มออกเองก็จะรู้มันเดี๋ยว นะดีเลย ดีไหมดีไหมดี ผมหนักมันมีอะไรว่ามีแบบมาใส่ไหมอ่ะโอเคได้ ดีเลย โอเคฮะสำหรับ การเปลี่ยน วี จี เอ card นะฮะจาก ตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti OC ของผมนะ ตัวเก่า ASUS นะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น สามศูนย์หกศูนย์ แล้วนะ เอ็ม เอส ไอ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดู test กันแล้วก็แล้วกันนะฮะสำหรับตัวเก่าอันนี้ก็คือทำคลิปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่จะถอดตัว ตัวมันออกนะฮะ ก็ดูสเปคดูอะไรกันใน ซี พี ยู สี่ ปกตินะฮะก็ต้องบอกว่า เกมที่อยู่ในเครื่องเล่นได้ทุกอันนะฮะไม่มีปัญหาไม่มีกระตุกไม่มี อะไรทั้งนั้นก็ภาพก็ smooth ดีนะฮะ ได้ทุกเกมอะที่เคยลงมาก็ตอนนี้ที่เล่นอยู่ก็เป็นพวก Watch Dog แล้วก็อะไรนะ Tomb Raider แล้วก็ จี ที เอ แล้วก็ อะไรอีกอะ จี ที เอ แล้วก็มีอะไรอีกอะ หลายๆเกมอะมันจำไม่ได้ แล้วก็มีพวกเกมแข่งรถพวกอะไรอะพวก Dirt พวกอะไรก็เล่นได้หมดนะ ก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาลอง ทรี ดี Mark กันอยู่นะฮะเป็นตัว demo เดี๋ยวจะเปิดตัว Time Spy นะฮะ ผมว่าตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ก็สำหรับคนที่สายเกมก็โอเคนะ เล่นได้สบายนะฮะ โดยที่แบบ ไม่หงุดหงิดอะประมาณนั้น ผมผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่ก็จะตัดต่อวิดีโออะไรประมาณนั้น แต่ อย่างพวกวิดีโอเองก็ทำ โฟร์ เค ก็ render ได้ ในระดับหนึ่งนะ ไม่ไม่ถึงกับขั้นเร็วจี เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการ์ดจอสำหรับแบบงานเล่นเกมเนาะ มันไม่ใช่แบบงาน ไอ้นี่โดยตรง งานแบบ กราฟิกหรือตัดต่อโดยตรงประมาณนั้น video editor ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามารันตัว Time Spy กันดูนะฮะว่า มันจะได้คะแนนเท่าไหร่ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้จะมาเทียบกันขนาดนั้นหรอก แต่ว่าพออัปเกรดมาแล้วมันก็ต้องแบบ ดูความแตกต่างกันนิดนึงว่า ตัวเก่าที่ใส่อยู่อ่ะมัน ได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ การทำงานของมันในตัว ทรี ดี Mark นะครับ มัน เป็นยังไงบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าไอตัว ทรี ดี Mark ก็กราฟิกเขาก็ค่อนข้างที่จะ รายละเอียดเยอะกว่าพวกในเกมอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยเล่นเกมได้หมดอยู่แล้ว ตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะ ถ้าบอกว่าใคร เอาไปเล่นเกมในราคาแบบสัก ห้าพัน เนี่ย สบายๆ เพราะว่าตอนนี้การ์ดจอก็ แพงอยู่นะฮะ ถ้าไปหา ก็ มันก็ของมันก็ไม่ค่อยจะเยอะด้วยแหละ มัน ถ้าจะมีรุ่นก็รุ่นแพงๆแบบหลักแสนไปเลยหรือ สี่หมื่น อะไรประมาณนั้น สี่หมื่น บวก นั่นก็มันยังเหลืออยู่เยอะอยู่ <laughs> ประมาณนั้น ไอ้พวกที่รุ่นแบบราคามาหมื่นต้นๆนี้ไปอย่างเร็วประมาณนั้นนะ ตัวนี้ถ้าผมขายผมขาย ห้าพัน เลย ถูกๆ <laughs> ซื้อมาแพงกว่านั้นนิดนึง ประมาณนั้นฮะ ฮะ เพราะว่าเรามาซื้อในยุคที่มันแบบเริ่มแพงละ ตอนยุคก่อนมันเนี่ยไม่น่าจะถึง คิดว่า แต่ก็น่าจะถึงนะ ไม่รู้ จำไม่ได้เหมือนกัน ว่าซื้อมาช่วงไหน อ่า ดูกราฟิกผมว่าก็โอเคนะครับ ภาพก็ค่อนข้างที่จะ พอได้ ไม่ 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 ไม่ถึงขั้นกับกระตุกกึ่ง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 ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนที่เคยลอง test ดูก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่า ตัว ทรี ดี Mark เนี่ยมันก็คือ เขาทำเป็นภาพทุกอย่างเป็นสามมิติหมดก็เหมือน เหมือนเกมนั่นแหละจริงๆมันก็คือมันคือเกมนะฮะประมาณนั้นแต่ว่า รายละเอียดของเกมมันก็ค่อนข้างจะเยอะเยอะมากอ่านะฮะ เรียกว่ากราฟกราฟิกตื่นตาตื่นใจมากนะฮะ <laughs> ก็ยังโอเคฮะดูได้มามันไม่ไม่ไม่ถึงกับหงุดหงิดว่ามันกระตุกงึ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 กกว่าจะผ่านไปแต่ละฉากประมาณนั้นนะฮะนี่ก็ดูได้ ใช้งานได้ดีนะฮะสำหรับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti OC Zephyrus นะฮะ ASUS อันนี้การันตีว่าเล่นได้ทุกเกมนะฮะ เกมซิมเกมอะไรเล่นได้หมดนะ แต่ว่าน่าจะขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ด้วยส่วนหนึ่งนะ เพราะว่า เราจะหวังพึ่งการ์ดจออย่างเดียวไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันต้องแบบ ทำงาน ไปด้วยกัน อ่า ซี พี ยู แรมประมาณนั้นนะ ก็จะช่วยให้คอมพิวเตอร์เราเสถียรแล้วก็สามารถ ทำงานได้ทุกอย่างประมาณนั้น ทั้งงานตัดต่องาน เล่นเกมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ได้หมด อ่าจบ ผมว่าโอเคนะ ภาพมันผ่านไปได้โดยที่แบบ ไม่กระตุกมาก <laughs> มันก็ยังมีความกระตุกอยู่นะ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูเขา graphic test ของเขานะฮะ ตัวนี้เป็นตัว demo นะ แต่แค่ว่าคิดคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าไป test อะไรหนักๆมากก็ มันก็จะต่างกันไม่เยอะนะประมาณนั้น อันนี้เขาก็มีค่าพวก frame rate ก็โอเคนะ เดินดูก็ดู smooth ดีนะไม่ ไม่ไม่ถึงกับแย่ ไม่ถึงกับแย่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัว สามศูนย์หกศูนย์ กันว่า มันจะ smooth กว่านี้ไหมนะฮะ แต่ด้วยความที่ ต้องบอกว่ามัน ระดับมันก็ค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรนะฮะจากตัวนี้มันเป็น จี ที เอ็กซ์ นะฮะ เป็นตระกูล จี ที เอ็กซ์ กับตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ นี่มันก็ โอ้ ห่างชั้นกัน พอสมควรเลยล่ะ ห่างกันพอสมควรเยอะเลยล่ะ ด้วยเรื่องของ รุ่นด้วยเรื่องของ เวลาด้วยที่เขาผลิตออกมาเป็นรุ่นหลังกว่า ก็รุ่นแรกๆมันก็เอามาใช้งานในด้าน เน้นด้านการเล่นเกมด้านอะไรกันมากกว่านะฮะ แต่ตัวนี้ดีตรงที่ว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ มันเป็นมี คูด้านะฮะ มีคูด้าที่เป็นสามารถที่จะ ทำงานตัดต่อวิดีโอได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นล่างกว่านี้ผมไม่แน่ใจ คิดว่าไม่น่าจะมี มีเฉพาะแบบ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อย่างนี้แหละ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยสามารถ มีค่าของตัวคูด้าแล้ว มันสามารถเอามาตัดต่อวิดีโอได้เลยสบายๆนะฮะสำหรับคนที่ เล่น ทำคลิปลง YouTube หรือว่าอะไรประมาณนั้น เอามาใช้งานได้ ปกติผมก็ใช้ตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค อย่างเงี้ยที่กล้อง Action Camera เนี่ยที่ใช้กันอยู่ ที่ถ่ายงานนะ ทั่วๆไปที่ เนี่ยเนี่ยคลิปในคลิปนี่แหละ เหมือนกัน ก็ ตอนที่เราดู เอ้ย เหลือนิดนึง <laughs> ตอนที่เราดูงานเนี่ย หน้าจอเนี่ย มันก็จะค่อนข้างแบบ มีความกระตุกนิดนึงอ่าประมาณนั้น มันก็ไม่ได้ smooth จนเหมือนเราดูแบบอย่างนี้ ประมาณนั้นนะฮะ คือตอนนี้เปลี่ยนการ์ดจอมันเป็น สามศูนย์หกศูนย์ อยู่แล้ว คือเปิดตัวอย่างดูอะเปิดตัวอย่างดู เปิดโปรเจกต์แบบเปิดสุดเลย ก็คือความละเอียดสูงสุดนะฮะ เป็น ระดับ โฟร์ เค เลยนะฮะ ก็ เห็นภาพจริงนะฮะไปเลย แต่ว่าตอนก่อนนี้ผมก็ต้องปรับให้มันประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ แต่ว่าเวลาช่วงที่มันเป็นตัวหนังสือพวกอะไรก็จะมองไม่เห็นนะฮะ นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูคะแนนกันว่ามันได้สักกี่คะแนน <laughs> อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก แต่การันตีฮะเล่นได้ทุกเกมไม่ต้องห่วง ไอตัวนี้มันเป็นแค่ ตัววัดค่าที่แบบ ระดับการ์ดจอเฉยๆนะฮะแต่ว่าเรื่องของงาน งานเล่นเกมพวกอะไรนี่เขาทำมาเพื่อพวกนี้อยู่แล้วมัน สบายๆนะฮะเล่นได้หมด แล้วก็ยังไม่ตกรุ่นมากเท่าไหร่ อ้าวคะแนนมาแล้วครับ อันนี้คะแนนคะแนนของ กราฟิกนะฮะ graphic score สองพัน สองพันสองร้อยแปดสิบสอง อันนี้เป็น ของเกมนะฮะของเกมก็คือให้ไป สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน ซี พี ยู หนึ่งหมื่นสองพัน ฮะเพราะว่า ซี พี ยู ก็ มันมันแรงกว่าเยอะนะฮะ ซี พี ยู มันแรงกว่าเยอะ อ่า ค่าความผันผวนอะไรก็ โอเคนะผมว่ามันก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้งานได้นะฮะ สำหรับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวเราลองมาแล้วก็มาดูตัว สามศูนย์หกศูนย์ ที่ผมใส่ใหม่แล้วกันนะฮะว่า มัน เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแบบเร็วๆแบบนี้แหละงั้นก็ ตอนนี้จำคะแนนไว้แล้วกันนะ <laughs> สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ก็โอเคนะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ยังเป็นหลักพันอยู่ไม่แย่ไม่แย่นะฮะ อ่ะมาถึงตัว สามศูนย์หกศูนย์ นะฮะ โอ ซี เอ่อ สิบสอง จี บี เป็น แอล เอช อาร์ ด้วย ลดกำลังการขุดบิตคอยน์ เพื่ออะไรกัน อ๋อ แต่ว่า อย่างที่บอกนะฮะ ก็คนซื้อไปก็ต้องการที่จะไปขุดบิตคอยน์กัน เยอะเขาก็ทำมาเพื่อให้คนธรรมดาได้ใช้บ้างประมาณนั้นนะฮะ คนที่อยากจะใช้ เอามาทำงานปกติทั่วๆไปก็จะเลือกตัวนี้ได้เป็น เลือกกลุ่มลูกค้าไปประมาณนั้น นะเมื่อกี้ก็ดูเรียบร้อยสเปคมันเราก็เปิด ทรี ดี Mark เหมือนกันนะฮะ เปิดเหมือนกันทุกอย่างเลยฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ปรับหรอกมัน รันของมันเอง เช่นเคยครับตัว demo ตัว demo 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 อัปเดตไม่ได้อัปเดตไม่ได้ก็กดข้ามไปเฉยๆนะ ต้องใช้ run demo เท่านั้นนะครับตัว Time Spy จะเป็นเกม Time Spy อันนี้เขา น่าจะเป็นเกมที่เขาทำมา เพื่อ test โดยตรงหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเกมนี้อยู่จริงไหมนะ มานั้น รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นสกอร์กันว่ามันจะต่างกันมากแค่ไหนนะฮะ ตัวโหลดก็ ไม่ได้เร็วกว่า กว่ากันมากมายนะผมว่า มันก็ยังอยู่ในแบบ ใกล้เคียงกันอยู่เวลาตอน loading อะไรประมาณนี้มันก็ คล้ายๆกัน อาจจะมีความเร็วกว่านิดนึงในบางช่วงนะฮะกลัวสามศูนย์ศูนย์นะ อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ย อ่ะเห็นได้ชัดนะฮะว่า กราฟิกนี้ ภาพ ภาพคือมัน smooth มากนะฮะแล้วก็ ความคมชัดของมุมของอะไรเงี้ยมัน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 มี ต่างกันเลยนะต่างกันกับหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์พอสมควรเลย ใครจำภาพเก่าได้บ้าง ก็ดูไปเพลินๆนะฮะสำหรับ วิดีโอเห็นไหมฮะช่วงรายละเอียดเขาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับนิดๆหน่อยๆก็มันมีเป็นแบบกราฟิกไปหมดนะฮะ ต้องบอกว่าคนเขียน เกมนี้ก็สุดยอดจริงนะฮะ นะฮะ การสลับเปลี่ยนภาพก็ทำได้ดีกว่าตัวหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ อยู่ พอสมควรนะผมว่าความต่างกัน มันแบบกล้องมันแพนแล้วมันมันเห็น มันเห็นความคมชัดอยู่นะมันไม่หายไป อ่ากราฟิกก็สุดยอดเลยเหมือนกันนะฮะตรงนี้ นี่มันเป็นกระจกส่องอนาคตหรือเปล่า สามารถหยิบของผ่านกระจกได้ด้วยแหมสุดยอดจริง ยอ โอเคเลยฮะภาพกราฟิกมัน ละเอียดกว่าแล้วก็ ภาพก็ ไปแบบ smooth กว่านะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคะแนนมันจะห่างชั้นกันมากขนาดไหนนะฮะ ระหว่างตัว GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti OC Cerberus กับ เอ่อ อะไรเนี่ย RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะฮะ สิบสอง จี บี DDR หก นะฮะ แล้วก็ เป็นอะไรอะรุ่นมัน OC แต่เป็น แอล เอช อาร์ นะฮะ เห็นไหมฮะค่าค่าเฟรม ค่าเฟรมรายละเอียดเฟรมมันต่างกันพอสมควรเลยฮะ เพราะว่าตัวนั้นรู้สึกจะ สิบสี่ นะ ขึ้นประมาณ สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่ากว่า ภาพก็ smooth เลย ไม่มีแบบ ตุกติ๊กเลยฮะ smooth แบบรายละเอียดก็ ค่อนข้างจะมองเห็นเยอะกว่าเลยนะ แต่ถ้าบอกว่าใครมองไม่เห็นก็ลอง เปิดเป็นแบบ โฟร์ เค นะฮะ เดี๋ยวผมทำวิดีโอเป็นแบบ โฟร์ เค ตรงนี้ อ่า test กราฟิกที่สอง อ่ามีโหลดเร็วกว่านิดนึงฮะ โหลดเร็วขึ้น อ่าเช่นกันฮะ เริ่มสตาร์ทมาที่ ห้าสิบ สามสิบ สี่สิบ นะฮะ ตัว ค่า เอ พี เอส นะฮะ ก็ละเอียดกว่าเยอะนะฮะ ละเอียดกว่าเยอะพอสมควร ตัวนั้นมันก็ สิบไม่เกิน น่าจะเมื่อกี้มองแวบๆ น่าจะไม่เกิน สิบห้า สิบหก นะ ได้แค่นั้น แต่นี้มัน สี่สิบ กว่าไม่ถึง ห้าสิบ กว่า หกสิบ นะ มี หกสิบ ด้วย อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าภาพมันไปเจอ กราฟิกอะไรประมาณนั้นนะ รายละเอียดของ กราฟิกที่แสดงผลมันก็จะไม่เท่ากันประมาณนั้น เวลาเรามองเห็นด้วยตานี่มัน เขาก็พยายามจะแสดงผลให้มากที่สุดนะฮะ แต่ว่าตัวกราฟิกเอง ที่เขาทำมามันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่า อย่างตัว วี จี เอ card ก็ มันทำให้เรามองไม่เห็นทั้งหมดประมาณนั้นนะ ก็คือความละเอียดมัน มันยังไม่เท่าประมาณนั้น ก็ smooth ดีนะฮะ อันนี้ก็สบายๆนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวนี้ render งานเลยนะ render งานวิดีโอนี่แหละ ความยาวตัวนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นาที ตัวนี้ก็ smooth เลยฮะ ใช้ได้ ใกล้จะถึง จบสกอร์เลยฮะ อีกแป๊บเดียว อ่ะเดี๋ยวมาดูคะแนนกันว่าได้เท่าไหร่ โอ้ แปดพันแปดร้อยแปดนะเลขสวยซะด้วยนะ อันนี้สำหรับคะแนนของเกมตัว Time Spy Score นะฮะ ตัวกราฟิกได้คะแนนไป แปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็ไม่ถึงหมื่นนะ <laughs> แต่ตัว ซี พี ยู ก็ หมื่นสอง หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่า ค่าที่เราได้มานะครับ พอเรา test ซ้ำมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะ เล็กน้อยประมาณนะฮะ ก็ อาจจะห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใช้อ้างอิงได้ว่าประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ การเปลี่ยน วี จี เอ card ทำให้แบบคอมพิวเตอร์มัน เสถียรขึ้น แล้วก็ทำงานอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เยอะ หลายเท่านะฮะสำหรับคนที่ชอบอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะให้เป็น ปัจจุบันจริงๆแล้วเราตามอนาคตคงไม่ทันหรอก เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะ พุ่งไปไกลเรื่อยๆ ก็เอาตามงานที่เราจะใช้งานได้นะฮะ จะเอาไว้ เล่นเกมหรือว่า ทำงานวิดีโอก็มันจะมีตัวที่เจาะจงสำหรับงานนั้นๆนะฮะ ก็เอามาแล้วก็ ซื้อมาตรงแนวทางที่เราจะทำก็โอเค มันก็จะสามารถที่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองสำหรับนี้ ลาไปก่อนครับ สำหรับการแกะจ่อง แกะจ่อง แกะกล่องการ์ดจอนะฮะ RTX สามศูนย์หกศูนย์ OC สิบสอง จี บี โอ้ชื่อยาวมาก สอง จี บี ดี ดี อาร์ หก เอ่อ แอล เอช อาร์ นะฮะ ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ